พ่อแม่นี่เก่งเนาะ ไม่มีปริญญาสักใบ แต่ทำให้ลูกรับปริญญาได้ พ่อแม่นี่ก็แปลกเนาะ เลี้ยงเราให้โตกว่าท่านได้ด้วย พ่อแม่นี่ก็ประหลาดดี ไม่เคยมีข้าวของดีๆใช้ แต่ทำให้ลูกเข้าสังคมได้ โดยไม่อายใคร พ่อแม่นี่ก็ตลกดีเนาะ ไม่เคยได้หยุดพัก แต่ก็ไม่เคยบ่น ยอมทนกับความเหนื่อย เพียงเพราะกลัวว่าเราจะไม่สบาย ท่านคือคนที่เชื่อมั่นในตัวเรา แม้ในวันที่เราหมดความเชื่อมั่นในตัวเอง เหนื่อยเมื่อไหร่ กลับไปหากำลังใจที่บ้านนะ คนทางนั้นไม่เคยดูถูกเรา แม้ในวันที่เราดูถูกตัวเอง อย่ามองสิ่งที่ท่านทุ่มเทให้เป็นสิ่งเล็กน้อย เพราะมันอาจหมายถึงทั้งหมดที่ท่านทั้งสองมี ข้าวกับเกลือ พ่อแม่ทานได้ ถ้าลูกยิ้มได้ พ่อแม่ก็อิ่ม เสื้อเก่าๆ พ่อแม่ใส่ได้ แค่เห็นลูกมีข้าวของเครื่องใช้ พ่อแม่ก็อุ่น ไม่รู้ว่าเรานึกถึงพ่อแม่ตอนไหนบ้าง แต่สำหรับท่านไม่มีเวลาไหนไม่นึกถึงเรา ฝันเป็นจริงเมื่อไหร่ จงรีบกลับไปดูแลท่าน วันไหนประสบความสำเร็จ อย่าลืมชวนท่านไปร่วมยินดี ไปเถอะไปกอดท่าน ก่อนที่วันนั้น ตัวของท่านจะเย็นลง จะขอดุอาให้อัลลอฮ์เมตตาท่านตลอดไป อามีน